อยากเบรคดี เบรคดูด เบรคหนึบนะครับ ต้อง NEXCA วันนี้นะครับ NEXCA นะครับ เรามาทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ
สามสีด้วยกันนะครับ
ก็จะมีสีเขียวนะครับ สีแดง สีส้ม แล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งชุด NEXCA นะครับ ชุดนี้จะมีทั้งหมด หก pot นะครับ ก็จะเรียงเล็กกลางใหญ่ ซึ่งจะจับคู่กับจาน สามห้าห้า และ สามแปดศูนย์ นะครับ สามห้าห้า ก็จะเหมาะกับ ล้อขนาดขอบ สิบแปด มิล ส่วน สามแปดศูนย์ ก็จะเหมาะเหมาะสำหรับล้อขอบ สิบเก้า และ ยี่สิบ มิล ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆเลือกแม็กได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับ เอามาดูใกล้ๆว่าสีเขียวสวยขนาดไหน โหดูดิ ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวมะนาวนะครับ นี่ สวยๆอย่างนี้เลย อ่า สีสีแดง ดู สีส้มครับผม โอ้ตัวนี้ก็ส้มก็จะเป็นส้ม ส้มมุกนะครับ แล้วก็สุดท้ายสีดำ สีดำตัวนี้หยอดแดง อ่า ดูลูกสูบก็จะเป็นเล็กกลางใหญ่ ซึ่งจะมีซีลกันฝุ่นนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับเบรก NEXCA นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง เก้า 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 ห้า เก้า นะครับ หรือทางเพจ บี แอนด์ เอ็น Racing หรืออีกเพจหนึ่งนะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของ NEXCA โดยตรงนะครับ ที่เว็บไซต์ของ NEXCA Performance ครับผม